สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะจะเฉิมกะสินี่แหละค่ะมาฮอดบ้านนี่อย่างเรียบร้อยแล้วค่ะให้แม่เนี่ยค่ะฝ้าวเตรียมเนื้อกินให้มื้อนี้ได้เลิกได้ยามดีแล้วค่ะ
จ้า จ้า สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับเบาดำครับ
กับพี่น้องกับแม่นี่แหละจะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินไปขายเนาะแม่เนาะไปขายกันค่ะหารายได้อีกกันค่ะมาลูกศิษย์เป็นคนเสียบซอยให้แม่เป็นคนห่อนี่เด้
จ้า
นี่ค่ะเบิ้งเขาเนี่ยพี่น้องเบิ้งก็ได้แม่
อืม
บ่ได้ทายตอนปรุงเนาะค่ะปรุงก็ง่ายๆคือเก่าล่ะค่ะเป็นอัน
จ้า จ้า ปรุง ปรุง
ตะไคร้
จ้า
ใบมะกรูด
จ้า
แล้วก็ไอ้ข้าวเบียร์ พริกสดนะคะตำคือเขาตำแกงนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเป็นเครื่องมกค่ะอันนี้เพิ่นเป็นเครื่องมกผักก็ใส่เป็นผักอีตูนะคะ
เอาอีกตัว
แซ่บพี่น้องเพิ่นก็ติดใจอยู่ค่ะ แต่ว่าเขาก็ขายนะขายดีอยู่แล้วพี่น้องตะวันบางเมื่อนก็พักผ่อนก็บ่ได้ไปขายค่ะ
เอาใส่ก่อน
อะไรไหม นี่เฮ็ดซอยกันค่ะ
มาเถอะจ้า
ประหยัดเวลาลงอีกน้อยนึง
หมกปลาซอยนี่เด้อจ้า
แล้วจะมีเมนูอย่างเนาะพี่น้องรอติดตามนะค่ะเนี่ยเอ้าก็เดี๋ยวไม่มาบัดเถอะ
ยังไม่นะขาแม่เด้อ
เมนูอย่างอีกต่อไปเนาะพี่น้องพาเสริมกับแม่นี่จะพยายามเฮ็ดนะคะอาจจะไอ้อหย่างก็เมนูน่ะว่าหลากหลายเพราะว่าทางบ้านมันก็เฮ็ดหลายแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
เฮาก็เน้นในเมนูที่ว่าเฮาคิดว่าเฮาเฮ็ดได้ แซ่บสุดๆนะคะแล้วก็พอมีกำไรจังซี้ บางอย่างอ่ะเฮ็ดแซ่บแต่ว่าต้นทุนสูงเฮาก็เอามาเฮ็ดบ่ได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
เฮาก็พอเฮ็ดได้เรื่องสิบ่ได้กำไรหลายแต่ว่าก็มีกำไรอยู่ค่ะ ก็เลยต้องเอามาเฮ็ดอยู่เรื่อย แต่อีกอย่างก็เป็นเมนูที่ว่าพี่น้องเพิ่น มักอหย่างซี้นะคะ ก็อดบ่ได้ที่จะเฮ็ด ห่อดีๆนะคะ สีปุ้งๆแน่ก็สิบอกเพิ่นว่าเป็นหัว
อืม
หัวเฮาก็สิผสมกับหางให้เด้อค่ะ
หัว หัว
หัวนี่ผสมกับหางกับไอ้ตับกับหยังไป
จ้า
ว่าต้องได้ทุกส่วน พี่น้องผู้ลางคนนั่นเอาไป ได้หัวผู้ลางคนก็ว่าอยากได้ส่วนหัวดิ
บ่น่าเลือกเลยนะคนว่า
ผู้ลางคนมันก็อยากได้ส่วนหัวผู้ลางคนมันก็อยากได้ส่วน ส่วนนั้นก็มี3ตัวหนึงก็ได้3ถึง2นึงเนาะ3ถึง2 1ตัวหนึง
หาตับ
ยิบล่างตับใส่ดีๆ
บัดนี้
ก็สิเอาตับหน่อยค่ะตัวใดมีหัวก็สิเอาตับใส่กับอัน เครื่องแล้วก็ใส่หาง
อืม
ค่ะกันค่ะ
ผสมแล้วค่ะ
อันนี้แม่
อืม
บ่ได้พามาไว้จังซี่
เลยของเธอ
แม่นแม่ว่าบอกพาอันนั้น
เอามาขางกัน
มาขากัน
อุปสรรคเขาก็มีครับฟ้าห้องบึ้มๆไม่ครับ
ฝ้าห้องนะแต่ว่าอยู่ไก่อยู่ดอกค่ะคุณ ทางเขายังแดดอยู่ เห็นแนวอยู่เนื้อกินเรียบร้อยแล้วก็สิเตรียมอาบน้ำมาเนี่ยเนาะ อาบน้ำดีๆแล้วสิพาพี่น้องไปขายของค่ะ เฮ็ดเฮาก็ยังบ่ทันได้ล้างได้อนี่ค่ะเฮ็ดตอนสอนแม่ก็ยังเงินว่าไปได้มาจังได
เห็ด ออกสุยามเนาะเห็ดก็ได้ น้ำ
ไปได้มาจังไดแม่ก็ยังนั่นเงิดกับนาเทียนน่ะ
เออออกสุยามเอารถเลยเห็ดก็ได้
ปีนี้ฝนแปลกๆเด้ ทุกปีนี่เมิดฝนก็ไม่เมิดเลย
เฮ็ดก็แปลก
ปีนี้ฝนมาแบบดีฝนดีแฮง
ดีไป ฝนดีไปเฮ็ดเลยออกไป
ฝนดีตลอด มื้อนี้เฮ็ดตอนใหญ่เนี่ยบางมื้อเฮาก็วัดบ่ได้เนาะแม่เนาะเพราะว่าเฮาได้ปลามาขนาดบ่ ได้รู้ว่าขนาดเท่ากัน
เออลงมือก็ได้ตัวน้อยลงมือก็ได้ตัวใหญ่
บางมื้อได้ตัวน้อยตัวใหญ่หลายมันบ่เป็นชิ้นเฮาก็เฮ็ดเป็นชิ้นอันคะกันเอา
ขาดกัน
แต่มื้อนี้เฮ็ดเป็นชิ้นใหญ่เลยค่ะ บาได้อยู่ดอกเธอเหลือหลายบ้านเด้ก็ได้อยู่
ได้อยู่เด้อครับ
เพราะว่ามื้อนี้เฮ็ด5 โลนึงเนาะ ปลาเฮาก็ได้บางมื้อได้หลายสุดๆก็เฮ็ดหลาย ถ้าแม่นมื้อใดเฮ็ดตะเวนเฮาก็ต้อง
เฮ็ดหลายเนาะ
อันเฮ็ดหลายเลยแหละ10 โลก็ขายมาแล้วนะเธอเนาะมื้อนั้น10 โลป่ะมื้อนั้น
14
14 โลพี่น้องมื้อนั้น มื้อนี้5 โลนึงดิเนี่ยค่ะ มื้อนั้น14 โลก็ขายมาแล้ว14 โล14 กิโล ขายมาเรียบร้อยแล้ว อึบอึบอึบนี่ เสียบนี่ เมนูสิแล้วค่ะเนี่ย ซอยกันหมดทุกคนได้เนี่ยค่ะคือจังแม่นี่เนาะเตรียมเป็นกุ๊ก แม่ย่าก็ต้องเป็นแผนกหาปลากับใบตอง <laughs> ซอยกันหมดทุกทางแล้วเนี่ยพี่น้อง แม่ย่านี่ก็ต้องไปเตรียม
วัตถุดิบวัตถุดิบ
หาปลาหาใบตอง เพื่อนำมาให้แม่ปรุงแล้วเสริมกับแม่หูดำกับเป็นฝ้ายขาย โอ้คือไว้เด้อเธอเนาะ
งั้นเป็นแผนกว่าเถอะ
แยกแผนก <laughs> แยกเป็นแผนกแผนก
เดี๋ยวค่อยหัด ห่อกันค่ะพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งเมนูที่สองเนาะค่ะ
ครับ
จ้า
ได้แล้วครับเก็บไว้
สองซึ้งพอดี
<laughs> สองซึ้งพอดี
ปลา5 โลกับสองซึ้งแบบนี้
ไป
ปลา10 โลกับสองซึ้งเพราะว่ามีซึ้งอยู่สองอัน มีซึ้งอยู่สองอัน นี่ค่ะ ที่แล้วแหละเด้
<laughs>
นั่นเลยตัวหัวอะไรเฮากับไม้ไว้ ไปกินเฮาตัว หัวมันจะต้องตีอยู่แล้วแหละประมาณ
บ่เสียเด้อ
2 ถึง 3 คู่
เบิดแล้วพอดี แต่ครูพอดีเถอะ
ครูพอดี
คู่อยู่แบบ
ครูพอดีเถอะ อ๋อครับ นี่เห็นบ่ครูพอดี ฝีมือเด้ <laughs> โอ้โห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  มันไม่ได้มาเล่นๆเนาะ
อ้อมมาพี่แล้วเป็นอ้อมมาพี่แล้ว
ออกมาหาแล้วครับอุปสรรคเข้ามาแล้วครับพี่น้อง
อุปสรรคมาเฮากะเอียงก็ กังกันโฮมขายคือเมื่อนั้นอีกเลย
ตากมันฝนมาลุยฝนส่งฮอดบ้าน นะครับ ได้พอดีพอดีครับแม่
พอดี
นี่เสียใส่นี่แหละซึ่งนี่แหละแปลงดี เดี๋ยวน้ำเป็นย่อย
ใส่ซึ้งถึง ใส่ซึ้งถึงซึ้งลง ให้อันเจ๋งได้ดิ ใส่ซึ้งถึงด้วย
ไปอีกอันหนึงครับพี่น้อง ฝากทำเวลาครับพี่น้อง
ฝ่ามาแล้วค่ะ ปลาไว้เฮากับใบปลาทูถ่าเลยเตรียมรอสุกน้ำใหม่
ไปครับนี่ครับสุดท้ายแล้ว
นี่
<laughs> ตกบุบมันนั่น
<laughs> โอ้หมกสุดท้ายเนาะ หมกสุดท้ายได้น้ำนัวหลายอีกก็มูอีกเด้
เสียคนมูอยู่เดี๋ยว
<laughs>
ไปครับ
คือ
เป็นหนึ่งครับวันนี้พี่น้องเรียบร้อยครับ
ตั้งหม้อแล้วบัดนี้เปิดแก๊สแล้วนะ
นั่งแล้วเถอะ ไปครับพี่น้อง
ไปค่ะตั้งหม้อแล้วกันเป็นหนึ่งเลยไปไหนเรียบร้อยอึ๊บ
ครับ พี่น้องครับอุปสรรคเข้ามาแล้วครับ ฝนตกฟ้าเหลื่อมครับ มาครับพี่น้อง
สุกแล้วจ้าโอ้โห
ถูกบ่แม่
มันสุกแล้วล่ะนี่แม่ว่า สุกแล้วล่ะเอาถ้วยมาใส่ไข่มันกัน
มาพี่น้อง โอ้
โอ้โห สุกแล้วล่ะเนาะคุณน่ะ
เสียบ
ถูกแล้วครับพี่น้อง
ฝนกระตก
ฝนก็ตกครับ
<laughs> ฝนกระตก
มาพี่น้องอันนี้ล่างครับ
<laughs> พี่น้องสิว่าสาวเสริมเฮ็ดอีหยังอยู่เด้ค่ะล่างเห็ดอยู่ค่ะพี่
ฝน
มีแต่ดอกงามๆเนาะเธอเนาะ
แม่
ล่างเห็ดอยู่ค่ะพี่น้องในสิหนึ่งแซ่บ
แก้วส้มๆมาเลย
ๆนี่พันนี่แซ่บนี่เห็ดก้นคกนี่เห็ดส้มๆ
แก้วสม
นี่ค่ะเห็นไหมค่ะ
ตำแก้วสมหนึ่งกินกับแก้ว
คุณน่ะดำคือลือ
<laughs>
เห็ดทานค่ะไปค่ะไปเบิ่งเมนูอีกเมนูนึงมันเนี่ยฟ้าไปขายของกันพี่น้อง
มาครับพี่น้องเมนูตัว
จ้า สุกน้องไม่สมกันจ้า
นี่ซุปหน่อไม้ส้มครับ
สุกน้องไม่สม
เมนูที่สองครับ
<laughs> เมนูที่สอง
พริกซองใหม่ครับวันนี้โอ้หน่อไม้ส้มหัวหมอใหญ่ครับพุ่นน่ะ
<laughs>
ตำพริกกันครับ
พริกกันนะจ้า
ฝนตกห้ามเราละ
พริกอะไร
ละเอียด
เขาตำเครื่องต่างหากแม่มันคนนอกว่ะ
แม่นตำบ่หมดดอกต้องให้ตำเทื่อละหน่อยเอาตำเทื่อละหน่อยแม่ก็สิเอาตักลงหั่น ตำบักแข้งบักเขียบักหยังก็
ใส่ ไปครับ บักเขือบักแข้งครับ
แข้งเขีย
สายใจครับมื้อนี้ มือเครื่อง มันก็บักเขือ แม่ตำเพื่อเดียวไว้แล้วนะครับ
ตำเทื่อเดียวเลย
ตำเพื่อเดียวไว้แล้ว โอ้แต่เครื่องก็เต็มโคกพี่น้อง
ใส่เครื่องเต็มโคกเลย
ไปครับนัวครับบัดนี้ นัวกันครับ
อืม
นี่เอาตัวนะครับพี่น้อง
เอาตัว
ใส่อีกบัดนี้
<laughs> ใส่หน่อไม้ส้มแล้ว
ปลาทูมาใส่บ่แม่
ใส่
อ๋อใส่น้ำมันส้มนะครับ
ใส่อันนี้ใส่อันตำอันนี้แล้วก็สิตำปลาทูตำคนละอันซะก่อนสิบ่แหลก
อ๋อ
เที่ยอันนี้มัน เหนียวอ่อน
ตำครับ
เหนียวอ่อน ตักอันนี้ออกก่อน
เรียบร้อยครับ
ปลาทูจ้าตำปลาทูก่อนบัด
นี่ครับใส่ปลาทูครับ ใส่ปลาทูเขาก็
ตำคนละอย่างแนวละลาย <laughs> ตำปลาทูแล้วก็สิค่อยตำหน่อไม้ส้มใส่ ค่อยคน สุกหลายเด้
ปลาทูกับลายครับ
ปลาทูก็หลายสองเข่งนี่
ลายครับมาใส่ไว้นี่ครับ
ใส่ไว้นี่ก่อน
สูตรผสมครับ
โอ้ว่าหมดบ่หมดกลางก็ได้
สูตรผสมนอกครับ
<laughs>
ใส่ครับเบอร์กับสองโคกมาแม่
สองคุก
สองโคก ตำครับบัดนี้ เขาตำเพื่อหยังครับแม่
ตำเพียให้อ่อนนี่แหละ
โอ้ให้เป็นอ่อนโตครับ
ให้มันอ่อนโต
นี่เรียบร้อยครับโคกนี่
อ่อนโตแล้วก็เอาใส่นี่เฮาคนเอา สั่นบ่หมด
ใส่นี่ครับ
อุ่น
ดึงนี่สามเทื่อที่
โอ้
มันปวดนะมันก็แบบนี้ ของเก่าจริง
อุ่น
ตามมีโคกหนึ่งครับพี่น้อง
ก็มีกลุ่มหนึ่งกันเด้อจ้า
รู้ว่ามันต้อง
ซื้อรถหน่อยหนึงครับพี่น้องโอ้ล้มปิวแม่
ที่เท่ละเห็นหง
คนครับ
น้ำปลามาใส่กัน
น้ำปลาหน่อยนึงครับพี่น้อง
ปลาหน่อยนึง
คนไปเรื่อยครับ
คนก่อนแล้วค่อยเอาข้าวคั่วใส่
ครับ พี่น้อง ข้าวคั่วพริกผงแม่นแล้วครับไม่ต้องใส่หลายพริกผงแมว
ผงใส่น้อยเดียว
เพราะเป็นสีสันซื่อนะครับ
เป็นสี
ข้าวคั่วครับ
บ่มีหมองตักเขาอีหลีละกู
อ๋อ
ตักแต่บ่มีเลยนะ
อ้าว
ครับ
เอาละ
เรียบร้อยครับคนครับวันนี้
อืม
ใส่ข้าวคั่วไปเพิ่นจะเป็นจังนึงแล้วครับนี่
<laughs> หอม อืม หอมแหละใส่ข้าวคั่วแล้วหอมนี่ นี่
เรียบร้อยแล้วครับไปครับใส่ถุงครับวันนี้
ใส่ถุงกันแล้วจ้า
มัดต่อครับวันนี้พี่น้อง
<laughs> หาพี่น้องมามัดต่อค่ะ
มีแห้งแล้วครับฝนเช้าแล้วพี่น้องว่าหันไทยไปเลยนะครับ
มีแห้ง ล่างเห็ดมันจะแล้วพี่น้องให้ในอุดำมาให้กับแม่ก้อนเนี่ยค่ะ
<laughs>
ล่างเห็ดละวันที่หนึ่ง
ก็แซ่บ หนึ่ง
เห็ดรวมเลยค่ะไทยพี่น้องเมื่อนี้เนี่ยเธอ
ได้ครับพอได้หาครับ
ได้ตั้งหลาย เห็ดทาน
เห็ดถ่านเห็ดข่า
มีเห็ดทานเห็ดข่าเห็ดก้นโคก
เห็ดดิน แล้วก็เห็ดปวก
เห็ดปวกค่ะ
หนึ่งกินเนาะ
โอเค
สารพัดเห็ดบ่เถอะ
สารพัดเห็ดแซ่บ
เห็ดรวม
อุ้ย
โอ้
หอยไม่หยัง
ถุงแตกวะ
โอ้ย อย่างฮะ
ถุงแตก
เปลี่ยนไหม
เอา เป็นตาญาติเนี่ย
<laughs> ตบเลยไหม
เสียงหยัง
จือกระโพกบ่เถอะ
เสียงจุดกระปุก อันจังได๋คือมันอันนี้
ยังมา
มันเป็นจังซั่น
อยู่ดีๆก็ตบรถลูกกำลังมัดอย่าง เดี๋ยวลูกมัดต่อ
แม่ตักเลยครับ
ไม่เลย ตักไปเลย
มักตั้งแต่นี้ต้องงามเลย อ๋อมัก
นี่ได้ถุงแล้วเถอะ
4 5ค่ะ ถุงละพี่น้อง
เอาไปตลาดไหมเขาปะ นี่ตลาดบ้านใกล้ๆเขานี่กันปะ
ไปใส่ละ มันสูตรนี่วะ
เออ
เพราะเขาเมื่อในบ้านแล้ว
ไปในบ้านแล้วเนาะมื้อนี้
เมื่อนี้ลูกค้าดันสูตรอันยังไม่ได้ถูไปบอกเพิ่น
คือบ่โทรไปบอกมัน มันมักต้มอันน้องไม้ส้มมันเด้
เขาเมื่อในบ้านเลยมื้อนี้ ทำไมสมอ่อนอัวรั่วดี
มันบ่รัวดิ
ย้ำมันเฮาขายหมดดิ <laughs> ย้ำกินบ่พอดิมันทำไมสมนี่มากหลายแต่ละคนในครอบครัว
ลองขอดิ
ลองขอดี ให้กินตลอดก็ได้เด้อ ซุปหน่อไม้ส้มกัน
พิษพยาธิเลยที่น่ะกินลงไปกันปวดขาเลย
พี่น้องเพิ่นก็ว่าอยู่เด้อติ
<laughs>
ไปเบ่งเฮา
นี่ครับ
เบ่งตักพี่น้อง อากาศแห้งบ่เป็นใจอยู่ค่ะมื้อนี้โอ้บังหันมืดฟ้ามัวดินมาค่ะบ่เห็นฮูหยังฟ้ากระเหลื่อม แต่ย่านแหง
ตกแฮงว่ามันสิบ่เซาเนาะ
เนาะ นึกว่าแฮงย่านบ่ได้ไปขายของอยู่
รุ่นเป็นแต่บ่เป็นตาเซาเว้ยตกแฮงกระดอเว้ย
นี่มาอีกแล้วเถอะ
นะ มันจะเว้า
นี่ตกแฮง
มีมาอีกล่ะ
สู้คือเก่าไปคือเก่า
ไปคือเก่าค่ะ
มันทาง
พาพี่น้องไปขายของ
มันทางเฮาน่ะเนาะ
ว่าได้เฮ็ด
มันทางเขาไว้มั่นใจอยู่มันแข็งครับ
<laughs> บอกว่าอย่าไปเว้าเรื่องหนทาง
ทาง
คันเว้าเรื่องหนทางนี่แม่นโลดพี่น้อง
เหนียว เหนียวเป็นทนายละ
เจ้าสิเดทอยู่แบบจากมืออยู่กับย่าเนาะแม่เนาะ
แม่น
เมื่อวานนี่มีคนเว้ากันนี่เนี่ย มาเว้าแซวกันอยู่ว่าจะปากแหงจะปากดังซั่น
มื้อนี้ก็ถามหินมื้อนี้ติ
ว่าซ้ำหินเพิ่นมื้อนี้ไหนหูดับไปถามหินแบบนี้ค่ะ
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลย
<laughs> ท่วมทางเขาเลย
ทางเลย
เออพอดีเลยเนาะ บ่น้อยบ่หลายสุดส่ำนี้ เพิ่นจะได้เกลี่ยกันเนาะ
ต้ม 20 บาทก็นี่ล่ะ
เออพุ่นน่ะเบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะ
เพิ่นเนาะ
น้องไม่สมแต่พี่น้องเวลาเพิ่นโยกขึ้นคือจังหน่อยแม่นบ่ค่ะ
พอเฮ็ดได้จานพุ่นเด้อ
พอเห็นแต่จานเพิ่นสิรู้เองเอาตอนเพิ่นกินนั่นน่ะเห็นบ้าน พี่บันแล้วว่าน่ะกินบ่หมดตั้งถุงนึงอ่ะแบ่งไปกินสองเทื่อ
อืมแม่น
พุ่นครับ หลายๆเป็นถุง
หลายเฮ็ดดิเนี่ยพี่น้องแต่ว่ามันเป็นน้ำไม่เพราะว่าเฮาซุปเนี่ยเพิ่นแกบแม่แล้วตำแบบว่าเขาอ้วนอ้วรั่วเลยแหละ เนี่ยเห็นบ่พุ่นน่ะ ลูกค้าเฮาไปเนาะสั่งน้ำไม่สมเนาะเธอเนาะ
นั่นล่ะไอ้
หน้าร้านบ่
พอดีบ่แม่นบ่แม่นอัน ข้าวสาร สองถุง
ข้าวสารมาใกล้ๆนี่บ่
เออเนาะ
บ่อัน
ไอ้นั่น
เด้ที่นี่บ่
แม่โอม
โอ้แม่โอมแม่บ่
สองถุงเด้อซั่น <laughs> บ่ได้ซุมมันเอาไปส่งสองถุง
หน้าร้านกับแม่ป้า
เออ
เนาะมื้อนั้น ลูกน้องไม่สมมาขายนี่
อืมมาไปป้ากับมา นี่ไม่ส่ง
ซุปหน่อไม้มื้อนั้นซุปหน่อไม้ไปขายเนาะเพิ่นว่าหน่อไม้ส้มบ่ซั่น <laughs> มัดกันครับพี่น้อง นี่พี่น้องแล้วครับอันนี้
ใช่ค่ะขออันนั้นเอาไปกิน
<laughs> ไม่กินจ้า ผสมมาจ้ะ
<laughs> ลายเขาได้กับเมิร์ดนะพี่น้อง คันสุปน้องไม่สมนะลายเขาได้กับเมิร์ดค่ะ
แม่ตักออกจากอันนี้กัน
ปึ๊บ ตายไปเนี่ยค่ะพี่น้อง
นี่ได้อีกถุงเถอะ
ค่ะนี่ล่ะน้องไม่สมกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15พอดีค่ะ
15พอดีครับ
ซุปต้มไม้กับ300ถ้าเป็นอย่างนั้นเนาะค่ะกะจังใดกับคลิปนี้กะฝากพี่น้องในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะพาเฮ็ดแนวอยู่เนื้อกินพุ่นละตั้งแต่ห่อหมกปลาปลาเฮากะสุกแล้วบ่ได้เอาให้พี่น้องเบิ่งเอาให้พี่น้องเบิ่งแล้วไปเถอะ
เบิ่งแล้วเถอะ
เบิ่งเลยเนาะค่ะแล้วก็ล้างออกล้างเฮ็ดไปนี่แหละค่ะฝนก็มาตกค่ะอันนี้ก็สิพาพี่น้องไปขายของได้ไปเนี่ยค่ะแล้วจังใดก็ฝากไอ้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้
แม่หนึ่งกัน แม่เป็นหนึ่งแยก
EP นี้นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ่าวดำสวัสดีครับ
จ้า
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ